คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพสั่งสมสร้างกุศลมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวทุกคน ทุกคนในครอบครัวขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เรื่องอะไรมันไม่ใครอยู่กับมันทำไม <laughs> เป็นกันไหมครับ ตกลงเรื่องนี้เอาไว้เรียนในโอกาสต่อไปนะครับ เรียนให้จบคงไม่ได้นะฮะแต่ให้รู้ไว้ก่อนว่า กามมีสองนะวัตถุกามกับกิเลสกามกิเลสกามมี10นะฮะ นะ10ประการที่จริงเรียนมาแล้ว เรียนมาเมื่อไหร่ครับ เมื่อ2 เสาร์ที่แล้วนี้เองอะ เรียนเรื่องอะไรครับ ก็เรียนเรื่อง กามสุขัลลิกานุโยคไง เรียนแล้วใช่ไหมฮะเรียนเรื่องกามสุขัลลิกานุโยค กามมีสองเรียนแล้วใช่ไหมฮะวัตถุกามกิเลสกาม บ่วันนี้จะให้เรียนอีกฮะ เอาละผ่านมาแล้ว นะไม่เข้าเกียร์ถอยหลัง <laughs> นะตกลง กาม คือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา เราเรียกให้เต็มศัพท์ว่ากามคุณอารมณ์ กามมีสองคือวัตถุกามกับกิเลสกาม วัตถุ ก็มีคุณ กิเลสก็มีคุณ ความยินดีติดใจในกามคุณนั่นคือตัณหา ถ้าไม่มีความยินดีติดใจในกามคุณก็ไม่เรียกว่ากามตัณหา เพราะยินดีติดใจในกามคุณ จึงเรียกว่ากามตัณหาครับ เอาละผ่านนะฮะกามตัณหา มีคนโทรมา อาจารย์บรรยายเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรคราวก่อนอาจารย์ไม่อธิบายกามตัณหามันเป็นยังไงภวตัณหาเป็นยังไงวิภวตัณหามันเป็นยังไง เพราะผมเจอแต่กามตัณหาก็ยินดีติดในกาม เอาแปลว่ายินดีอยากได้ นะ ภวตัณหาก็คือ ความไม่อยากมีไม่ เอาความอยากมีอยากเป็น นะความไม่อยากมีไม่อยากเป็นอะไรเขาเนี่ย ผมไม่เข้าใจอ่ะเขาว่างั้น เอาละไอ้เรื่องเขาเรื่องของเขานะเรื่องของเรารู้ความเป็นจริงเลยว่าตัณหามีสามหนึ่ง นะ กามตัณหา กามตัณหาก็คือยินดีติดใจในกามคุณอารมณ์ กามเนี่ยมันมีคุณ ไปติดในคุณของกามเข้าก็เรียกว่ากามตัณหา เข้าใจเลยไหมครับเอาผ่าน ต่อไปครับวิภวะตัณหา นะเอาภวะตัณหาครับเอาภวะตัณหาก่อน ภวะตัณหา ความติดอยู่ในกามภพรูปภพ เอาละ กามภพมีอะไรบ้างครับ ติดอยู่ในกามภพ กามภพมีอะไรบ้างครับ อบายภูมิสี่ มนุษย์หนึ่งเทวภูมิหก 416นะฮะ ไม่ใช่งวดที่จะออกต่อไปนะ416 4คืออบายภูมิสี่ 1คือมนุษย์6ก็คือเทวดา ทั้ง11นี้เรียกว่ากามภูมิ ติดใจในกามภูมิ อบายภูมิมันน่าติดใจหรือครับ โดยไม่รู้เลยนะฮะ ว่าอบายภูมิเนี่ยเป็นที่น่าติดใจของคนทำบาป คนทำบาปติดใจในกามภูมิครับ นรกไม่ว่าขอให้ขอโทษขอให้กูได้ก็แล้วกัน ขอให้กูได้ฆ่ามันขอให้กูทำลายมันก็แล้วกัน ไม่กลัวนะแสดงติดนะฮะ ติดอยู่ในทุคติภูมิติดอยู่ในอบายภูมิ ฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนนะ สอนเรื่องภัยของชีวิต ภัยของชีวิตไม่ใช่ไฟไหม้ไม่ได้น้ำท่วมไม่ใช่โจรปล้นไม่ใช่แผ่นดินถล่มไม่ใช่พายุทั้งหมด ภัยของชีวิตมี3ประการ 1. ภัยจาก โมหะ ภัยจากโมหะ ชีวิตดับด้วยโมหะเมื่อไหร่ถึงจะทำบุญมามากมายเท่าไหร่ก็ตามครับ ถ้าดับด้วยโมหะ เกิดเป็นดิรัจฉาน ดับด้วยโมหะเป็นดิรัจฉาน ดับด้วยโทสะเป็นสัตว์นรก ดับด้วยโลภะดับด้วยตัณหาเป็น เปรตเป็นอสุรกายครับ ฉะนั้นความพอใจความติดใจความ ยึดอยู่ในทุคติอบายภูมิแหละครับเป็น ภวะ ตัณหา เพราะขาดความรู้ขาดความเข้าใจที่ถูกต้องจึงยินดีติดใจในการทำบาป ก็เรียกว่ากามภพ เพราะทำบาปแล้วไปเกิดในภพภูมิ ที่เป็นผลของบาป เราก็ยินดีติดใจในความเป็นมนุษย์พอใจในความเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์แล้วก็อยากจะเป็นมนุษย์อีก ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากมีสมบัติมากมีชิ้นเยอะๆต้องการไอ้สิ่งที่ต้องการนั้นเป็นของมนุษย์หรือเป็นของเทวดาครับ เพราะพอใจในความเป็นมนุษย์จึงอยากได้ติดอยู่ในสมบัติของความเป็นนี่คือ ภวตัณหา นี่คือภวตัณหา นั่นจะเห็นได้ว่าอยู่ที่ไหนก็แต่ติดใจในความเป็นอยู่ตรงนั้น พอมาเกิดเป็นมนุษย์ก็อยากจะเป็นมนุษย์ที่ดีๆขึ้นไปนั่นคือเป็นภวตัณหาครับ เป็นภวตัณหาเนี่ย เป็นภพเนื่องจากตัณหาภวะนี่แปลว่าภพ ภวะนี่ภพ ที่อาศัยที่เกิดที่อยู่ ที่อาศัยที่เกิดที่อยู่เนี่ยเป็นภวะตัณหา นะเป็นภวตัณหา ความติดอยู่ในกามภพรูปภพ ทั้งกามภพ เป็นภพที่มีรูปมีนาม เป็นภพที่มีรูปมีนาม ติดใจอยู่ในการมีรูปมีนามโดยที่ไม่รู้มันเป็นรูปเป็นนาม ติดใจอยู่ในความมีรูปมีนามโดยที่เราไม่รู้ว่านี่คือรูปนาม นั่นคือ รูปภพ นะ กามภพรูปภพทั้งกามภพรูปภพมีรูปมีนามด้วยกัน ส่วนวิภวตัณหา ปรารถนาต้องการพ้นจากความมีรูป พ้นจากความมีรูปไม่ต้องการมีรูปแต่ขอมีนามอย่างเดียว นี่ก็เป็นวิภวตัณหาครับ วิภวตัณหาจะเข้าครองยึดครองผู้ที่ได้ปัญจมฌานแล้ว เห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นสุขก็เลยอยากได้ในภพภูมิที่มีแต่นามอย่างเดียว ปรารถนาอยากได้ภพภูมิที่มีแต่นามอย่างเดียวเพราะเห็นว่านาม มีนามแล้วมีความสุขถ้ามีรูปมันมีความทุกข์ นั้นผู้ที่ได้ปัญจมฌานแล้วจึงเพิกรูปออกไม่ต้องการรูป ต้องการนามอย่างนี้นี่คือ วิภวตัณหาครับ นี่คือวิภวตัณหา ไม่ใช่ไม่อยากมีไม่อยากเป็น นี่คือวิภวตัณหา เพราะฉะนั้น สัตว์โลกมีทั้งหมดกี่ภูมิครับ31ภูมิ นะ ในจำนวน31ภูมิเนี่ย มันมีอยู่4ภูมินะฮะ มีแต่รูปอย่างเดียว นะ มีแต่รูปอย่างเดียวคืออรูปภูมิ4ไม่มีนะ ขอไปมีแต่นามอย่างเดียวไม่มีรูป พูดผิดอีกแล้ว อีกภูมิหนึ่งมีแต่รูปอย่างเดียวไม่มีนาม ภูมิที่มีรูปอย่างเดียวเรียกว่าอสัญญาสตภูมิ ภูมิที่ไม่มีสัญญาภูมิที่ไม่มีชีวิตจิตใจมีแต่ร่างกายเพียงอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นผลของปัญจมฌาน ที่เห็นนามเป็นทุกข์เห็นรูปเป็นสุข ก็ต้องการรูปดีกว่ามีนามได้ยุ่งเดี๋ยวคิดเรื่องโน้นเดี๋ยวคิดเรื่องนี้นามเดี๋ยวทำให้ทุกข์วุ่นวาย เพิกนามออกไม่ต้องงานนาม ต้องการรูปอย่างเดียว นี่ก็ตัณหา ต้องหาตัณหาต้องการรูปอย่างเดียว ตัณหาต้องการรูปอย่างเดียวไม่ต้องการนามกับตัณหาที่ต้องการนามอย่างเดียวไม่ต้องการรูปนี่ฮะวิภวะ นี่มีภวะสัตว์โลกอ่ะมีขันธ์เดียวก็มี มีสี่ขันธ์ก็มีมีห้าขันธ์ก็มี สี่ขันธ์หนึ่งขันธ์ห้าขันธ์ ล้วนมีตัณหาเข้าครอบงำสามตระกูล กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหากามตัณหากับวิภวตัณหาครอบงำ สัตว์โลกที่มีรูปมีนาม วิภวตัณหาครอบงำสัตว์โลกที่มีรูปอย่างเดียวกับมีนามอย่างเดียว ตกลง31ภูมิไม่พ้นไปจากตัณหา อย่าตีความหมายของตัณหาไปให้ไกลกว่าสัตว์โลก ตัณหาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นเครื่องคุ้มครองเป็นเครื่องยึดสัตว์โลกให้อยู่ในอำนาจ ฉะนั้นสัตว์โลกต้องเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้จบเพราะอำนาจของตัณหาสามประเภท สามประเภท สัตว์โลกที่มีขันธ์ห้า สัตว์โลกที่มีขันธ์ห้าถูกตัณหาสองประเภทครอบงำคือ กามตัณหากับภวตัณหา สัตว์โลกที่มีขันธ์สี่ หรือมีขันธ์หนึ่งถูกครอบงำด้วยวิภวตัณหา ตัณหาเป็นกิเลสนะครับ กิเลสไว้ครอบงำจิตใจสัตว์นะครับจิตใจสัตว์มีทั้งหมด อยู่ หนึ่งมีขันธ์ห้าสองมีขันธ์สี่ และอีกหนึ่งมีขันธ์เดียว รอดจากตัณหาไหมฮะ ไม่รอดพ้นจากตัณหาเลย ดังนั้นความเป็นไปของสัตว์โลกรอดพ้นจากกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไม่ได้เลย แต่ถ้ามีวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารอดพ้นได้เพราะพระพุทธเจ้ารู้ว่าตัณหาเกิดจากอะไร ตัณหาอาศัยอะไรเกิดเมื่อจัดการเหตุที่เกิดตัณหาจัดการตัวตัณหาซะตัณหาก็หมดเหตุหมดปัจจัยตัณหาก็เกิดไม่ได้เมื่อตัณหาเกิดไม่ได้ตัณหาก็สร้างภพสร้างชาติให้ ใครไม่ได้อีกแล้ว ฉะนั้นทุกวันนี้ในช่างปลูกเรือน ในช่างปลูกเรือนคืออวิชชากับตัณหาประจำอยู่ทุกคน ช่วยสร้างขันธ์ห้าให้ว่านะช่วยสร้างขันธ์ห้าให้ จะเอาขันธ์ห้าแบบดี ถึงดีที่สุด หรือจะเอาขันธ์ห้าแบบเลวหรือเลวที่สุดอยู่ที่ตัวกรรม อยู่ที่ตัวกรรม ตัณหาครอบงำแล้วทำบุญ แต่ยังไม่พ้นจากตัณหาอาศัยตัณหาทำบุญ ทำด้วยความอยากทำด้วยความต้องการ นั่นคือมีตัณหาเข้าครอบงำเคลือบงำจิตใจ เพราะไม่รู้ความเป็นจริงของสิ่งที่เราตั้งการต้องปรารถนานั้นมันคือขันธ์ คือกองแห่งทุกข์นั้นทุกวันที่เราปรารถนาเนี่ยพ้นจากกองแห่งทุกข์ไหมพ้นจากขันธ์ไหม อยากมีบ้านอยากมีที่ดินอยากมีสมบัติอยากมีต่างๆเยอะแยะไปหมด ล้วนอาศัยความอยากโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยากนั้นก็คือรูปขันธ์นามขันธ์เมื่อไม่รู้ ก็ได้สิ่งที่สมบัตินั้นมาด้วยความไม่รู้ นั่นคือตัณหาที่เป็นไปกับบุญกุศล กับตัณหาที่เป็นไปกับอวิชชาครอบงำจิตใจให้เกิดทำบาปทำความชั่ว ตัณหาก็สร้างขันธ์ห้าให้นะครับ สร้างขันธ์ห้าให้เป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์โลกบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นเดรัจฉานบ้าง เดรัจฉานก็คือขันธ์ห้าครับแต่เป็นขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปทุจริต เป็นขันธ์ห้าที่เกิดจากโมหะเป็นประธาน สัตว์นรกก็เป็นขันธ์ห้าครับ แต่เป็นขันธ์ห้าที่เกิดจากโทสะเศร้าใจเสียใจทุกข์ใจตกใจหวาดกลัว ดังนั้นชีวิตดับด้วยความทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจหวาดกลัวหรือโกรธ นั่นคือ มีผลที่จะได้ขันธ์ห้าไปเกิดใน สัตว์นรกทันทีครับ สัตว์นรกที่ เป็นเปรตเป็นอสุรกายก็มีขันธ์ห้าครับ แต่เป็นขันธ์ห้าที่เกิดจาก โลภะ เกิดจากตัณหาครับ เพราะนั้นให้เข้าใจครับตัณหามีสามครอบงำสัตว์โลกทั้งหมด31ภูมิ ภูมิที่มีขันธ์ห้าภูมิที่มีขันธ์สี่ภูมิที่มีขันธ์หนึ่งพ้นจากตัณหาสามไม่ได้เลย แต่พระพุทธเจ้า สอนให้พ้นจากขันธ์ห้าด้วยการดับขันธ์ห้าซะ วิธีการดับเป็นอย่างไรคอยอยู่ข้างหน้าครับ นะ ตกลงวันนี้ เราศึกษา รู้อริยสัจสี่สองประการนะ รู้ทุกขะ อริยสัจจะ คือขันธ์ห้าจำไว้เลยนะฮะทุกขอริยสัจจะคือขันธ์ห้า แล้วขันธ์ห้านี้เป็นผล ขันธ์ห้านี้เป็นผล ขันธ์ที่สองรู้ เหตุให้เกิดขันธ์ห้า นั่นคือทุกขะ สมุทยะอริยสัจจะ ทุกขะคือขันธ์ห้าสมุทยะคือเหตุให้เกิด จึงเรียกว่าทุกขอริยสัจจะ แล้วเราเรียนนักธรรมชั้นตรีเรียนสมุทัยอย่างเดียว ทุกขะหายไป จึงไม่ได้ความสมบูรณ์นะฮะ อริยสัจสี่ต้องมีคำว่าทุกข์นำหน้า ทุกข้อเลยครับ ต้องมีคำว่าทุกข์ นำหน้าทุกข้อ ทุกขอริยสัจจะคือขันธ์ห้าเป็นของจริงประเสริฐ หรือขันธ์ห้าเป็นของประเสริฐมีจริงนี่แปลตามพยัญชนะ นะทุกขะ คือขันธ์ห้าสมุทยะคือเหตุให้เกิด นั้นทุกขะสมุทยะก็คือเหตุให้เกิดขันธ์ห้า อริยะประเสริฐ สัจจะเป็นของมีจริง เหตุให้เกิดขันธ์ห้า ก็ประเสริฐและมีจริงเห็นไหมครับ ประเสริฐตรงไหนเอาไว้เรียนสรุปไปทิ้งนะ ต่อไปทุกขะนิโรธะ อริยสัจจะ ท่านทั้งหลายครับเราต้องเรียนประโยคที่เราไม่รู้ให้รู้ซะก่อน ทุกขะคืออะไรครับ ขันธ์ห้า นิโรธะคือดับ นิโรธะแปลว่าดับครับหรือนิพพาน นิพพานแปลว่าดับ ดับแปลว่านิพพาน นั้นทุกขะคือขันธ์ห้านิโรธะคือดับ หรือจะแปลอย่างที่ว่าทุกขะคือขันธ์ห้านิโรธะคือนิพพานขันธ์ห้านิพพาน เรียนพยัญชนะให้แตกฉานซะก่อนค่อยไปเจอของจริง ถ้าเราเรียนพยัญชนะยังไม่แตกฉานไม่รู้พยัญชนะและจะไปเจอของจริงในที่ไหนก็เจอแต่ของปลอม เมื่อเจอของปลอมก็เข้าใจว่าของปลอมเนี่ยคือของจริง เรียบร้อย เรียบร้อยใครครับ อวิชชา นะ คำสอนมีสองจำแล้วนะฮะพยัญชนะที่พระเจ้าตรัส อัฏฐะในถ้อยคำที่พระเจ้าตรัส พยัญชนะที่พระเจ้าตรัสว่าทุกขนิโรธอริยสัจจะนี่คือพยัญชนะครับ เราต้องเรียนอัฏฐะว่าทุกขะคือขันธ์ห้า นี่คือเรียนอัฏฐะ นิโรธ คือดับ นิพพานก็แปลว่าดับนิโรธแปลว่าดับฉะนั้นนิโรธนี่เป็นชื่อของนิพพาน นิโรธนี่เป็นไวยพจน์ของนิพพาน นี่ว่าตามหลักภาษา ฉะนั้นนิโรธนี่แหละครับแปลว่านิพพานนิพพานก็แปลว่านิโรธฉะนั้นในอริยสัจสี่ไม่มีนิพพานมีแต่คำว่านิโรธนิโรธจึงเป็นไวยพจน์ของนิพพานเราแปลทุกขะซะให้ได้ให้ตรง ทุกขะคือขันธ์ห้า นิโรธคือดับ หรือนิพพาน นั้นขันธ์ห้าดับ หรือขันธ์ห้าเข้าถึงนิพพานนั่นแหละครับทุกขนิโรธ อริยะแปลว่าประเสริฐ สัจจะแปลว่าของจริงมีจริง นั่นหมายความว่าพระเจ้าแสดงทุกขานิโรธอริยสัจจะเราก็ต้องรู้คำว่าทุกขานิโรธอริยสัจจะพระเจ้าแสดงว่าไงครับอิทังโคปนภิกขเวทุกขานิโรธะ ทุกขานิโรโทอริยสัจจัง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความดับทุกข์ หรือนิพพาน ดับทุกข์ก็คือ นิพพานนะครับ นะความดับทุกข์หรือนิพพานประเสริฐและก็มีจริง นี่สัจจะ ขั้นที่สาม ว่านิพพานเป็นของจริงมีจริงขันธ์ห้าดับไปเนี่ยความดับของขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของจริงมีจริงนั้นความดับของขันธ์ห้าหรือนิพพานเนี่ยเป็นชื่อเดียวกัน ถ้าเราจะเรียนเรื่องนิพพานต้องเรียนเรื่อง อริยสัจจะ ถ้าไม่ได้เรียนเรื่องอริยสัจจะจะเข้าใจนิพพานผิดไปจากคำสอนพระเจ้าทันทีครับ ถ้าลงเข้าใจนิพพานผิดไปจากคำสอนพระเจ้านิพพานแท้หรือนิพพานปลอมครับ นี่ครับ ถ้าลงเข้าใจผิดไปจากคำสอนพระพุทธเจ้า นิพพานแท้หรือนิพพานปลอม คนไม่เคยเห็นแก่น แสวงหาแก่น ย่อมเข้าใจผิดคิดว่าเปลือกหรือกระพี้นี่แหละคือแก่น เมื่อไปเจอของจริงที่เป็นแก่นก็เข้าใจว่านี่คือเปลือกหรือกระพี้ นี่คำสอนพระเจ้านะฮะ ผมจำเป็นภาษาบาลีไม่ได้ แต่ผมจำมาเป็นข้อคิดว่า ถ้ายังไม่เคยเห็นแก่น อย่าเพิ่งเข้าใจว่านี่คือแก่น ต้องเคยเห็นก่อน นะเห็นแก่นซะก่อนรู้แก่นซะก่อน มิฉะนั้นแล้วเราจะเข้าใจผิดคิดว่านี่คือ ไอ้นี่ก็จะเข้าใจผิดคิดว่าเปลือกนี่แหละคือแก่น ย่อมเป็นไปได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะเข้าถึงนิพพานต้องเรียนรู้เรื่องนิพพานซะก่อน รู้ของจริงซะก่อนแล้วค่อยไปเห็นของจริง ของจริงก็ไม่รู้จะไปเห็นของจริงได้อย่างไร นั้นปริยัติจึงมีประโยชน์ต่อการปฏิบัติอย่างมาก คำสอนพระเจ้าจึงต้องสอนปัญจวัคคีย์ซะก่อน คำสอนพระเจ้าต้องสอนกับปัญจวัคคีย์ก่อน สอนปัญจวัคคีย์ให้รู้ ทางที่ไม่ควรเสพทางที่ไม่ควรประพฤติทางที่ไม่ควรคุ้นเคย ให้หลีกซะนั่นคือกามสุขาริการุโยคและ อัตตกิลมัฏฐานุโยค แล้วพระเจ้าก็เสนอทางสายกลาง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับทางสองสายนั่นคือมัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาพระเจ้าทรงแสดงนั้นเป็นอริยมรรค ความเป็นอริยมรรคนั้นเป็นมรรคเบื้องสูงสุด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ8ทั้ง8นั้น พระเจ้าบอกว่าอริยมรรคโคนะ อริยมรรคนะ นั่นคือมรรคประโยชน์สารมรรคขั้นสูงสุดมรรคเบื้องต้นแล้วใครอยู่ที่ไหนอยู่ที่อิทังโขปนะภิกเวทุกขังอริยสัจจังต้องรู้ทุกข์ ต้องรู้เหตุให้เกิดทุกข์ต้องรู้นิพพานต้องรู้ทางปฏิบัติถึงนิพพานนี่คือมรรคเบื้องต้นต้องเรียนซะก่อน
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดติดตามฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณอารีศรีโพพันธ์และครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์